บิ๊กเซอร์ไพรส์สำหรับน้องอาอายสาวน้อยอายุสิบเอ็ดขวบของเฮา
ค่ะ
ได้บิ๊กเซอร์ไพรส์ที่แบบมักแฮงมักกว่าเงินกว่าทอง
เออสาวเนย
ได้ได้พวงมาลัยเป็นแสนก็บ่ดีใจปานนี้
ข่อยเห็นสาวเนยข่อยเห็นตอนยานุเพิ่นอุ้มหลานลงมาเนาะยังนอนสะลึมสะลืออยู่สาวเนยยานุเพิ่นอุ้มผาดบาลงมา
ค่ะ แม่น พอ พอเห็นของขวัญแล้วก็คือตาตื่น
ตาตื่น
เออ
บ่บ่ได้มาเบิ่งอันนี้สุดเด้พอเห็นเป็นของที่เจ้าของมักแล้วแล่นเลยเด้สาวเนย่
แล น
แล่นหม่ำแล้วเพิ่นหัวว่าซั่นยังว่านี่
สำหรับของขวัญชิ้นนี้นั่นก็คือรถมอเตอร์ไซค์นะคะรถมอเตอร์ไซค์
ค่ะ เพิ่นอยากได้เพิ่นแอวพอเพิ่นตะโดนแล้ว
โอ
แต่ว่าที่นี่ลุงเอกเพิ่นได้เซอร์ไพรส์หลานสาวของเพิ่นค่ะพี่น้องคะได้ซื้อมอเตอร์ไซค์น้อยมาเซอร์ไพรส์หลานสาวสาวเนย
้ ค่ะ อยู่หน้ารถบัสยกลังมาเลย
โอ้ยสุดยอดลั่งทอยหยังเพิ่นว่าเพิ่นก็แซวว่าตู้เย็นโทรทัศน์พัดลมพุ่นล่ะเพิ่นแซวหลานไปค่ะพี่น้องอืมน่ารักแฮง
ค่ะ พอเปิดออกมาเห็นเป็นรถคันสีน้ำเงินขาวบ่คันจำบ่ผิด
น้ำเงินขาว
ค่ะดีใจว่าซาดขี่จนว่า
ยี่ห้อเดียวกับกับลุงแพรเพิ่นเลย
อ๋ออันคันเขียวๆที่เอาขึ้นเวทีน่ะบ่
เออ อันนั้นของลุงแพร
อ๋ออันนั้นมักเด้ออันที่ว่าน้องขี่เล่นเทิงเวทีแล้วก็เอาลงมาหลังเวทีก็ขี่เล่น
อ่า ขี่น้ำงานหน้ามาดผู้ชายละผู้ชายแมนๆของเพิ่นโอ้ยสุดยอดหลายบทบาทสำหรับน้องอาอายหลายบทบาทแห้งเก่งมากความสามารถอีหลีสาวเนยค่ะสำหรับน้องอาอายสกุณาพร
ไปหมด มัก ค่ะ เออแล้วได้ของขวัญเออถูกใจแรง
อืมดี
คือว่าล่ะได้เงินแสนเงินล้านก็บ่ดีใจส่ำได้มอเตอร์ไซค์น้อย
เด็กน้อยเนาะได้ของที่มักเนาะค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ค่ะแล่นหม่ำเลยเพิ่นดีใจแฮงบ่เป็นตาอยู่ค่ะ
กำลังสะลึมสะลือเนาะตอน
ดีใจหลาย กำลังสะลึมสะลือค่ะ
อันพอนั้น แม่นอั่นย่าหนูบ่เรียกย่าหนู
สำหรับ ยานุเพิ่นเอิ้นยานุ
ย่าหนูหน้าแลเพิ่นว่าเพิ่นมักหยอก
เออ แต่อันลุงแพอันลุงแพหน้าอะไรนะหน้าหน้ามุมหรือหน้าหยังนี่ล่ะเพิ่นว่ามื้อนั้นทำไมหน้าสีเทาเออหน้าเทาอืมหยอก
เออ อ๋อ ค่ะ
คู่ปรับกันได้นั่นกับกับน้ำแพน้องอาอาย
มึน
มึนคักสุดยอด
บอกตรงๆเลยว่ามึนแรง
ยายสิชอบ
เป็นเด็กน่ารักที่มึนมาก
บ่ว่าสิฉากใดโมเมนต์ใดหรือภาพใดคำเว้าใดน้องน่ะน้องน่ะน่ารักอีหลีสาวเนยสำหรับน้องอาอายเป็น
ค่ะ บ่แปลกใจที่จะมี เอฟ ซี หลายเนาะ
อืม
ไปฮอดพู้นล่ะแต่เด็กน้อยแต่อายุเด็กน้อยพู้นล่ะอยากเป็นเหมือนพี่อาอายจนว่าฮอดพู้นล่ะเจ็ดสิบแปดสิบปีพู้นล่ะ
อ่า เออคือได้ยินข่าวเพิ่นมี เอฟ ซี หยังก็สาวเนยเจ้า
โอ้อ๋อ
เออเว้าเว้าให้พี่น้องฟังนำแหน่
อัน มีตู่ประกายดาวแฟนเพจเอาลง เอฟ ซี อายุเจ็ดสิบสี่ปีมาหาน้องฮอดหลังเวที
อืมถูกแน่
อันมาลูบขาตอนน้องนอนอยู่ลูบขาโอ๊ยอีหล่าเอ้ยแม่คือสะออนอีหล่าแท้เพิ่นว่าจั่งซี้
ตาอ่อนซ้อน
สะออนแม่มันนำหาว่าซั้นมันซั่วสิมา
ค่ะ มีตั้งแต่อายุได้น้อยจนว่าเจ็ดสิบกว่าขวบค่ะสำหรับ เอฟ ซี น้องอาอายสกุณาพรพี่น้อง
แม่นค่ะ
สำหรับน้อง
น้อยน้อยก็ถือว่าน้อยเลยแหละอายุเจ็ดแปดขวบจนฮอดพู้นล่ะเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบ
อืม สำหรับมุมมองของยายสิทธิอายุมากแล้วจังยายสิทธิเนาะยายสิทธิเชื่อมั่นว่าน้องอาอายเป็นคนมีบุญสาวเนย
ค่ะ อืม
เป็นคนมีบุญแล้วก็เป็นคนมีบุญร่วมแหม
แม่นค่ะ
สาวเนยเจ้าเชื่อในเรื่องบุญสัมพันธ์บ่บุญสัมพันธ์คือเพิ่นเชื่อไหมเพิ่นเป็นบุญสัมพันธ์กับพ่อนกเพิ่น
เชื่อ คือพ่อนกว่าแต่
อืม
แต่รับมาแรกแรกแบบเหมือนฟ้า
อืม ฟ้า
เออ ฟ้าประทานมาแบบบ่คิด
อืม
อยากได้นางเอกมาเสริมทัพอยู่แต่บ่คิดว่าสิเอาเด็กน้อยเพิ่นว่าจั่งซี้บ่คิดบ่แม่นว่าบ่คิดสิเอาเด็กน้อย
ค่ะ
ไม่คิดว่าจะเอาเด็กขนาดนี้
อืม
ค่ะ
นี่ล่ะ
บ่คิดว่าจะเป็นผู้นี้อยู่ดีดีเห็นคลิปบ่ตอนแรก
เออเห็นยายศรีเห็นตั้งแต่มื้อแรกเลย
เห็นเห็นคลิปใช่ไหม ไม่ที่ว่า
อ๋อพูดถึงว่าพ่อนกน่ะใช่
พ่อนกเห็นคลิปแม่นบ่ที่แรกอะ
ทีแรกได้ไกด์เสียงมาก่อน
บัดนี้ เออนำไปฮอดสารคามกันไปฮอดเรือนกัน
อืม ค่ะนี่ล่ะบุญสัมพันธ์ข้อยเชื่อมั่น
ฟังเทื่อเดียวก็คือแบบ
อืมพอพอไปเห็นแล้วรู้สึกว่าฮักเด็กน้อยคนนี้จับใจเห็นบ่คลิปแรกที่บอสนกเขาทำอะ
รู้สอด แม่น เอามาเพราะความรักไม่ได้เอามาเพราะจะเอามาเกาะเพราะว่าเคยมีดราม่าว่าเกาะเด็กน้อยเพราะว่าตอนเอามาไผสิไปรู้ว่าน้องสิดัง
บ่ อืม แม่น
บ่รู้เดะไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำ
โอ๊ยไผสิสาเด็กน้อยนำม่อมๆดำๆผู้เดียวหนึ่งเนาะอยู่ในป่ามันพู้นแหมพี่น้องจกมาแหมเอา
แม่น ค่ะ เอามาเปิดตัวก็เปิดตัวปกติคันได้นักร้องใหม่ทุกคนก็ต้องเอามาเปิดตัวอยู่แล้ว
ปกติเลย อืม
แต่ไผสิรู้ว่ามื้อที่เอามาเปิดตัวน่ะกระแสสิตีกลับดีขนาดนี้กระแสสิแบบตอบรับอืมกระแสตอบรับดีขนาดนี้
ค่ะ กระแสตอบรับดีมากค่ะนี่แหละ
จนเฮ็ดให้น้องอ๊ะอายมีซุมื้อนี้นี่ล่ะพี่น้อง
ค่ะนี่แหละเรื่องเรื่องบุญญาวาสนาหรือว่าบุญสัมพันธ์
ค่ะ
สำหรับมุมมองของยายเองนะคะยายก็มองว่าเพิ่นมีบุญสัมพันธ์กันมาสำหรับบอสนกพงศกรกับน้องอาอายสกุณาพรแล้วน้องอาอายเป็นคนที่แบบสร้างสีสันให้กับครอบครัวนี่มากสาวเนย
แม่น จั่งซั้นทุกคนเอาทุกคนในเสียงวิหคอะไงสำหรับบุคลากร
เอา อ่า
รักน้องเกือบทุกคนทุกคนเลยแหละบ่แม่นเกือบทุกคน
ย่าหอยเพิ่นจั่งซี้เจ้าสังเกตเด้อ
ค่ะ
โครงหน้ารูปร่างเพิ่นก็มาคล้ายๆโครงหน้ากันไปหมดเดะสาวเนยเจ้าเบิ่งเด้อเอาโครงหน้าน้องอาอายสิคล้ายย่าหอยคล้ายแม่แม่บอสนก
อืม กับแม่บอสนก
อืม
ค่ะ
นี่ล่ะสำหรับครอบครัวเสียงวิหคถือว่าน้องอาอายสกุณาพรเป็นคนหนึ่งที่มาเติมเต็มให้กับครอบครัว
เติมทุกอย่าง
สร้างเสียงหัวเราะแต่ว่าที่น่าสงสารที่สุดคือย่านุหัวหลายจนว่าเป็นตาเหลือโตนพี่น้องเอ้ยมันแต่อยู่กับหลานหัวมีความสุขหลายค่ะพี่น้อง
ค่ะ แต่อยากหัวเลยแบบ
ค่ะ หัวเสียงหัวนี่จำได้เลยย่านุเพิ่นนี่คือมีความสุขหลายเห็นหลาน
ผู้ใดอยู่นำก็ บ่ว่าสิเป็นอั่นพี่แพรวธิดาเนาะแบบเหมือนเป็นหมู่ผู้หนึ่งเลยบ่ว่าสิเป็นมีตู่ประกายดาวเหมือนเป็นแม่นม
ค่ะ อา อืมเป็นแม่นมเป็นแม่นมผู้หนึ่งบ่บ่สิเป็นป้าอ้อยเอ่อป้าอ้อยกำนันแพแต่ว่าที่ขาดบ่ได้โมเมนต์ที่น่ารักอ้ายดลธนาดลเพิ่น
แม่นม ค่ะ เอ่อกำนันแพ ค่ะ อืม
สาวเนยสุหลายคลิปหลายโมเมนต์หลายมุมที่ยายสิทธิ์เห็นอ้ายดลเพิ่นดูแลน้องน่ารักสาวเนยบางบางบางช็อตบางมุมก็ใส่รองเท้าให้น้องใส่ถุงน่องให้น้องจูงแขนน้องขึ้นเวที
ค่ะ
เออเป็นภาพอิหยังที่น่ารัก
เบิ่งกันคือเป็นอ้ายเป็นน้องอีหลี
อืม นะคะ
นี่ล่ะค่ะพี่น้อง จั่งว่าน้องอ๊ายเป็นคนที่มีแต่คนรักมีแต่คนแพง
ค่ะบ่แปลก
บ่แปลกใจเลยแล้วก็ได้ของขวัญชิ้นใหญ่เนาะสำหรับคลิปนี้มาเว้าก็สำหรับของขวัญชิ้นนี้
ค่ะ
คือสิพอใจไปหลายมื้อเติบอยู่ดอก
ค่ะลุงเอก
ย้านแต่เอาขึ้นรถบ้านไปนำซุหม้องหั้นล่ะ
โอ้ยถ้าเบิ่งค่ะบัดนี้ เอาขึ้นรถบ้านไปนำเดี๋ยวขึ้นไปขี่แข่งกับอันลุงแพรเพิ่นถ้าเบิ่งเปียงค่ะพี่น้องเพิ่นได้ของขวัญชิ้นใหญ่ของขวัญชิ้นใหม่พร้อม
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์
มักหลายคันสีเขียวเห็นขี่ดู๋
อืมเพิ่นสิออกแม่นๆเด้อค่ะ ลูกสาวพ่อนกน่ะ
ค่ะเพิ่นเคยเว้าแล้ว เราก็เคยเว้าแล้วว่าสิเป็นคือพี่แพรวธิดา
แบบพี่แพรวอืม
ค่ะ
แต่ว่าอั่นอีหล่าสิบ่มีแฟนก็สิบ่ให้อีพ่อมีแฟนพร้อมเด้อจ้ะ
โอ้
พ่อเพิ่นแซวลูกอยู่อืมพ่อก็ห้ามมีพ่อเพิ่นว่า
พ่อก็ห้ามมี
ตอนนี้ก็เว้าจั่งซี้แหละบัดจักหน่อยสิเว้าแบบใดน้อพ่อนกเพิ่นแซวลูกสาวเพิ่นเพิ่นห้ามพ่อเพิ่นมีแฟนค่ะพี่น้องเพิ่นหวง
ค่ะ
หวงพ่อเพิ่นนี่ล่ะค่ะสำหรับคลิปนี้เฮามาเว้าถึงของขวัญชิ้นใหญ่ของอ่า
อ่า
ลุงเอกที่มอบ
ลุงเอกให้กับน้องอาอาย แล้วก็โมเมนต์น่ารักหรือว่าสิเป็นสิ่งที่เฮ็ดให้
ค่ะ
เอฟ ซี น่ะรักน้องปานนี้มันเกิดจากอิหยังมันมีจากอิหยังมันก็มีที่มาที่ไปแหละพี่น้อง
ค่ะ แม่นค่ะ นี่แหละสำหรับมื้อนี้นะคะเฮาสองคนก็นำเรื่องราวดีๆ ของน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ ของหมอลำเสียงวิหค ลูกสาวพ่อจ๋าพ่อนกพงศกร
ค่ะ
ฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยค่ะ ช่วงนี้น้องอ๊ะอายของเฮาเพิ่นมีอ่าพ่อนกเพิ่นนะคะมีอะไรนะ
เสียงวิหคแบนด์เหรอ
เสียงวิหคใช่ เสียงวิหคแบนด์แล้วน้องก็มีโอกาสมื้อใดที่เขาพับตามงานต่างๆ
ค่ะ เขาพับ
ตามร้านอาหารต่างๆก็สามารถติดต่อสอบถามไปทางเบอร์โทรของอ่า
แม่น ผู้จัดการเพื่อที่จะจ้างผู้ใดอยากจ้างเอาเมืองอยู่เรือนก็ไปจ้างมาโลด
ผู้จัดการ ค่ะนั่นล่ะค่ะ
ผู้ใดเงินหลายหลายไปจ้างมานั่งเบิ่งอยู่หน้าบ้านนี่พี่น้อง
แม่นค่ะสำหรับบางบางคนที่บ่มีโอกาสได้ไปเบิ่งหมอลำวงใหญ่
ค่ะ
ได้ไปอยู่ใกล้ๆแถวร้านอาหารร้านที่น้องไปแสดงสิอยากไปหาน้องก็ไปหาได้เลยค่ะสำหรับเฮาสองคนก็นำเรื่องราวดีๆมาบอกมาคุยสู่พี่สู่น้องฟังแค่นี้ก่อนค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
เข้าไปได้เลยค่ะ